เกี่ยงปลอยหน้าเรา
ตากแดด
มาแต่หาหน่อไม้ไปกับไผ
นี่นะใกล้ๆแถวนี้เด้
พอได้แกงวะมาแกงสู่สร้างกินบ่
โดย กับเบา บ่กินดอกว่านี่ก็เพิ่นเมื่อค่ำก็สองคนกับลุงที่สูงเด้
อืม
ก็
เป็นหมู่อยู่เฮือนอย่างนั้นเราอ่ะยันลมมันผลมา
เออเราเอานะ
เออ
ให้พารับอีกได้คือนี่ดิ
แต่พารับย่านเราอ่ะ
บ้านเจ้ารับกันบ่
เออ บ่บ้านเฮาบ่ได้รับ
ย่านหมู่แม่นย่านนี่หรอกเราอ่ะ ย่านหมู่มีผู้นอนน้ำ
รับเป็นชั่วโมงขึ้นนี่โอ้ย
ว่าหาย่านผีย่านสาง
ฟังแน่เราว่าเจ้านะ
เฮาว่าย่านผีสางก็ว่าย่านดอกเราอ่ะ
ย่านมีผู้นอนนำ
เออย่านหมู่มีผู้นอนน้ำ
โอ้นอนผู้เดียวก็ย่านได้แล้วอะไรเนาะ
โยเนาะที่เราแหละ
เออ
นี่เสียงว่าเฮาบนจอบนกินไปกับ
เจ้าแล้วก็เห็นอยู่คืนนี่จะตัวกับตาจอย
เฮ้ย
เถียงไปหาการเถียงเขาบอกนะ
เห็นอยู่เจ้าย่างยิบจะยับอยู่เห็น
เออ กับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อบัวพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยหามาพบมาเจอกันมานี่ก็แวะมาหาทางน้องปูปลาอีกก่อนเนาะ นี่แวะมาหาทางน้องปูปลาเมื่อวานนี้ฮะเอาโต๊ะหินวางอยู่ลุ่มมามื้อนี้เพิ่นเอาขึ้นเทิง เมื่อวานนี้ทางสาวบุญกาอยากเอาขึ้นอยู่ เมื่อวานนี้เนาะเฮาก็ว่าสิเอาขึ้นอยู่พี่น้องแต่เฮาก็เกรงใจเนาะก็ต้องรอให้ทางอัน เพิ่นว่าให้ว่างหมองใดจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางคุณยายที่ไว้วางใจให้ซื้อโต๊ะหินมาให้น้องปูปลามานี่ก็สิเข้าไปอีกสักก่อนก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ทางสบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าว่าคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปทาง FC วัตถุกุสุขคนเด้อมานี่ค่ะมา ที่ย่างเขาเพิ่งอู้สีเฮือนงามอะไรอันนี้ ทางวาลีก็ยังลูดลูดอยู่ ทางว่าแล้วบ่วาลีเอ้ย ป้าสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
โดยโดย
มือว่างเลยคอยก็ได้
โอเป็นหยัง
ข้าวอยากให้มันแล้วนี่นะที่แหละ
แล้วมานี่บ่
มันนี่ก็แล้วดอก
เมื่อและลุงเจ้านะ
เพิ่มบ่
บ่แล้วลุงจอยเจ้านะ
เออเป็นบ้านก้ามันนี่นะ
โอ้เจ้ามาอยู่ผู้เดียว
เดียว
โอ้คากะลีบานี่สีก็งามซับ
เพราะว่า มันสีขาว
ระวังทางแล้วทางนี้ได้เจ้าก็ได้
เป็นดอก ทางดอก
เอออีกครับเออไม่ได้มันแห่ความเร็วอย่างที่
คักกะลีทาสีแล้วเนาะบลี
งามแล้ว
เดี๋ยวข่อยขออนุญาตเลาะหอบๆไปเด้อบลีข่อยอยากเบิ่ง
เออรอบังดู
เพื่อว่าข่อยอยากซื้อไปให้ทางน้องเมย์ก็มีได้เถื่อทางผู้ใหญ่เพิ่น
เออ มาครับ
แต่เก่าบ่ได้ย่างฮอบอะนะมื้อนี้ก็เลยว่าย่างฮอบเบิ่งก่อนว่าคือคักแท้
เอาอย่างกันแม่น จองเข้ามาโลด
แม่นบ่
เบอร์โทรกันหนึ่งเบอร์โทรข่อย191
แบบ <laughs> แบบบ่ฮู้ราคาเลยบ่ค่าสร้างนะ
เออค่าสร้างมันก็
บ่ฮู้ราคา
ให้โยพ่อเพิ่นให้โย
เออ โอ
อ๋อดอกไม้ไรไม่ออกไว้ว่าแท้นี่นะ
้ ฮะ ข่อยไปหาอยู่เซโนเช้านี่ <laughs>
แกงแซ่บแล้วเนาะ
ข่อยหาอยู่เซโน
เอาแต่ว่าท่านอะไรบอกฟอง
โอ้ คักคักคัก งามเนาะพี่
เอาหลายทุ่มตีอยู่เด้อ
โอ้ตัวเบิ่งเบิ่ง ห้องน้ำเพิ่น เตอคักกะลีอันนี้ ติดกะโหลคักแน่ทางนี้ก็ได้ โอ้ โอ้ตัว โอ้ เรียบร้อย โอ้เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง
เป็นผ้าเดือมพร้อม
สีเทาแก่ เทกันเปื้อนเรียบร้อย เบิดปูนจักสอบเด้นี่เนาะบ่ได้ถามบอลี่ก่อน
เราถามมาดีเบิ่ง
ว่า
เอาลงมาวันนี้ก็ค่ำเลย
<laughs> เออ คัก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 โอเค เห็นแล้วเหรอฝนตกใส่บ่
มันบ่ได้พระปานใดมันพระ
โอ้คักคัก เออทางไห้ทางลูกสาวไปซื้อน้ำเป๊ปซี่มาให้เบาลี่ป้าโตะนี่เอาขึ้นทางบ่ได้เบาลี่นี่ เช้านี่บ่
มื้อวานนี่
โอ้
จะว่ามันโอ้จะว่ามันเปื้อนว่ะ
ที่แรกก็ว่าอยากเอาคืนอยู่แต่ก็
เอาลงมา
เกรงใจบ่ฮู้ว่าสิวางหม่องใดก็เลยว่า วางไว้ลุ่มให้เพิ่นคิดได้แหละให้เพิ่นเอาขึ้นเองอ่ะ
แม่น
โอ้คัก บดปูนจักสอบเนาะบาลีนี่
อันน่ะอันเฮ็ดนี่บ่
เทพ โดยคือทั้งน้องปูปลาอีละ
เก้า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 ศอก
โดย
แต่ว่าสั่ง10ศอกนี่เหลือศอกหนึง
โอ้อันเทกันเปื้อนนี่
เก้า
เอาไปซื้อขนมกินซะลูก โดยสบายดีคนงาม
ว่าชี้นี่กับชี้นี่ก็เข้ากันบ่
ฮะ เข้ามาแล้ว
เอาถามคนโต
ขาวกับสีเทางามบ่เจ้า
ถามผู้ป่าได้หน่อย
ฮะ โอ้งามบ่ปูปลา งามบ่ลูก เอ้ยงามบ่ลูกสาวอ่ะ โห
ซักเครื่องหลายๆเด้อค่ะ
ซักเครื่องว่าวันนี้
ยังบ่ได้เห็นเลย
อืม
มาทาน
ได้บ่ ได้ส่ำใดน่ะ พอแกงอยู่บ่ พูดเฮาหามาแต่ซิโนสิเมือแกงมื้อแลง
เออ ป้า คือหลายเลย แกงหลาย
ซื้อมา
เออ
โอ้ สะออนหน้าเจ้านี่คือขาวแท้ ป้นกุ้มเอาดีกว่า
เออ เบิ่งอันนั้น
ฮะ
ว่าย่าอยู่ขอนแก่นเจ้าได้ว่าสิพาขี้ไม้ใส่นะเพนว่าโดยว่าสิแบ่งกันแล้วว่า
โอ้
แล้วใส่ขาว
ผู้ใดพวกนี้น่ะแล้วน่ะ
บ่ได้นั่งไปโพแปะอยู่ ป้าแดงกันหูเนาะ
แดงแล้วค่ะตากแดด
เออ แม่เนาะ
ผู้น่ะหน้าแล้วขาวเนียนเด้นี่
ขอโทษนะ แบบว่าเฮาแบบลวงแห้งเด้
โดย
แล้วมันละใช้เนาะ ลวงแห้งเด้นะ บ่เต็กสามสัตว์มาอยู่เลย
เจ้าน่ะบ่โอ้
โดย
ขนาดจ่อยๆ นะ
โอ้ มันแห้งได้แบบว่าเฮา
โอ้
เฮาอยู่บ้านแม่เฮาเลยแบบว่าเฮาแบบกินหวานกินยาแบบว่า
เออๆๆ
ยาคุมยากินเฮาจะบ่กินแดง
คนอยู่กำอยู่คำได้ก็เลยแบบ
โดย แดงไปเลยนะ แบบว่ามันเกลี้ยงไปเลย ขี้กระพางบ่มีดอก
เออๆ เกลี้ยงปล่อยหน้าเรา มาแต่หาหน่อไม้ไปกับไผ
นี่นะ ใกล้ๆ แถวนี้
พอได้แกงบ่ โดย มาแกงสู่ช้างกินบ่
กับเบา บ่กินดอกว่านี่กะเพิ่นเมื่อค่ำก็สองคนกับลุงที่สูงเด้
ลุงยาวบ่
โดย แล้วก็เฮ็ดซั่วไก่เพิ่นกินเด้ ตอนแรกมาก็ย่อเลย
โดย
เออ มันไปค่ำเด้ นั่งได้นะ
เอาบ่เป็นหยัง เฮาเลาะเบิ่งสีเฮือนเฮาโลด งามอยู่เด้
งาม
สีมันบ่เปื้อน
งาม งาม
งามผู้
แต่ว่าจะหยอกผู้บ่าวเฮ้ย บ่งามเพิ่นหาย
เออ ว่าหยอกอลีบ่
บ่จะหยอก
อลีเอ้ย เอ้ยเพชรแล้วว่าหยอกกันเด้อ
หยอกบ่งามดอก
<laughs> จะได้ยินเนาะเอ้ยเพชรว่าเจ้าน่ะ โอ้ เห็นบ่
เอาไหน
ฮะ
เอาไหน
บอกแล้วข่อยกะ
บอกโลด บอกแล้ว
ฮะ
บอกโลด สิเป็นไปยัง
แล้วว่าวาลีทาสีงามงามแล้วว่ะ
เอา
คือว่าตอนนั้นน้องก็ว่า
คืนนี้
เออ ทาสีงามงามแล้วว่ะ เออ
ดีใจแล้วเนาะพ่อแม่
เออ
ดีใจอยู่บ่ว่านั่น ไปไปคือบ่ฮู้อย่านั่งให้แม่ผมพูดนี่แหละนะ
เอ้า
ฮะ เป็นได้วาลี
เราเว้าเลย
ใส่ละเจ้า คือว่าน้ำแข็งใส่กระติกลูก เออ ใส่กระติกไว้แล้วมันเปื่อยเลย
เอากระติกกันนะเอากระติกกันนะ
เออ นี่ โอ้ เพิ่นหามขึ้นมาแต่เมื่อวาน เมื่อคืน
เอา
หามขึ้นมาแต่คืนนี่ติบาลี
เออ
เออ แล้วข่อยก็ว่า เออ ไว้เพิ่นคิดแล้วเพิ่นสิไว้หม่องใดก็นั่นวะ
ข่อยก็ยันว่านั่นเนาะ
แม่น ถึงสิเอาขึ้น โอ้ย เอาขึ้นไปเทิงย่านกระเบื้องแตกว่ะ
แม่น แต่ก็มันบ่แตกหรอก แต่ว่าเฮาบ่ได้มีหยังเนาะ
โดย
มีเวลาเฮานั่งกินข้าวกินน้ำ
แม่น แม่น ไว้พุ่นผัดลบฝนเนาะ
แม่น ป้าสิมันก็ มันเป็นขี้หกขี้ไคน้ำแล้ว มันฝนตกค่ำซุมื้อเนาะ
เออ แม่น
ซุมื้อ แม่น ฟ้าฝน
ให้แล้วมีผู้มาซอยเจ้าก็ได้
เออ
ตอนนี้แหละครับ
ฮะ ซอยแล้วจนค่ำพุ่นแล้วเจ้าก็ได้ โอ้ เบิ่งเบิ่ง
สิให้อยู่ มีหมู่ มี
นอนพี้บ่เจ้าวาลีมานี่
ฮะ
นอนพี้บ่ ฮะ ค้างคืนบ่
เออ ก็สิว่าซะแล้วมื้อนี้
เจ้าถามเอื้อยเพ็ญแล้วบ่
ฮะ
เอื้อยเพ็ญอยากจะนอนบ่แหละ
ลาวสิให้นอน ลาวมีเงิน ลาวสิจ้างข้อยนอนนำอยู่มื้อนี้ นอนเป็นหมู่เด้อ ลาวแต่ว่าบ่นอนลาวได๋ ให้นอนเป็นหมู่อยู่เฮือนอย่างนั้น ลาวว่าย้านลมมันฝนมา
เออ ลาวเว้านะ
เออ
ไฟฟ้าดับอีกแล้วคือนี่ดิ
ไฟฟ้าดับย้านลาว
บ้านเจ้า
เออ บ่ บ้านเฮาบ่ได้ดับ
ย้านบ่แม่นย้านหยังดอกลาวว่า ย้านบ่มีผู้นอนนำ
เป็นชั่วโมงขึ้นนี่
ว่าหาย้านผี
ฟังได้ลาวว่าเจ้านะ
เฮาว่าย้านผีสางก็บ่ย้านดอกลาวว่า
ย้านบ่มีผู้นอนนำ
เออ ย้านบ่มีผู้นอนนำ
โอ้ นอนผู้เดียวก็ย้านได้ลาวก็ได้เนาะ
โยเนาะ ที่เราแหละ
ได้ยินเสียงว่าเฮาบนจอบนกินไปแล้ว
<laughs>
เจ้าแล้วเห็นอยู่คืนนี้จะตัวกับตาจอย
เอ้ย
หาการเขียนเขาบอกนะ
เห็นอยู่เจ้ายังเจ้ายับอยู่ เห็นส่องมันในประตูน่ะ
ว้าว หาการเขียนเขาบอก
เห็นอยู่แถวนี้เป็นอย่างอยู่เนาะ ลองข่าวมาดูในเฮือนน่ะ
เออ หมาข่อยมีจักโตอยู่นี่
จักแล้วว่าหมา จักว่าตัวเองเนี่ยบ่จักเสียเลย
เจอลูกซองไม่ใช่หรอ
เออ จัก
เสือ
หยังแล้ว
พี่มา พี่มา พี่มันจังคัก พี่มายืนอยู่พี่
เจ้าเฮียนเด้อมางุบงุบงุบว่าห้อง ไอ้เบนกันยังไงเด้อ ไอ้เบน เออ มันยังว่า
เออ มาบ่ปากเบิ่งว่าติ
ไอ้ผ้าพี่เนาะ
โอ้ ผ้าแล้วบักยาว เออ ผ้าแล้วผ้าแขนนี่ยา เจ้าบ่ลี
แต่ปากที่ว่าเอ้ยเพ้นนอนหรือบ่ล่ะว่าหยัง
เออ อันนี้มาบ่ปากว่าติ
ได้ ข่อยมาแล้วข่อย
บ่ ข่อยว่า แต่งเอาข่อยก็บ่ได้แพงไปเนาะ
แม่นหยัง
25 ล้านหนึ่ง
ค่าดองเจ้านะ
เออ แล้วแต่งเอาข่อยนะ
แม่นหยังนะ
ค่าดอง
25 ล้าน เอ้า เนาะ พูดว่าคำข่อยแต่งเอาเจ้าว่าข่อยไปมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายสู่เจ้ากิน โอ้ย อันนี้บ่ใช่ข่อยแต่งเอา ลุบแล้วข่อย โอ้ย มันยังกันเนาะ เพิ่นสร้างที่ได้ข่อยมาตกมาแต่งง้อมแง้มสิ โอ้ย ตั้งลุก เจ้าแต่งเอาข่อยโลด หาเงินโลด
เบิ่งแน่ ลาวปัดขี้ดินให้อีกแล้วค่ะผู้
บ่ ข่อยสิให้ลาว
ถามแม่ใหญ่ก็เด้อจ้ะ
ให้ลาวหาเงินแต่งเอาข่อย เขาให้ข่อยแต่งข่อยยอมแล้ว
25 ล้านผู้
เอ้า 25 ล้านก็ธรรมดา
25,000 ก็อยู่เนาะ
ก็เข้าให้เราได้อยู่
แม่นบ่
บ่ยาก
เออ
เขาคุยกันได้นี่
เออ เออ
โอ้ย ข่อยทำใจก่อนเนาะบาด
เออ เออ เห็นบ่ล่ะ
จอย ข่อยสิทำใจก่อนนะบัดนี้ เพราะว่า เอา เราก็สิหาเงินแล้วอะ
เออ
โอ้ ข่อยบ่อยากแต่งแล้วข่อยนะ เนาะ
ไอ้เพ็ญแล้วว่าข่อยขายมะเขือได้ก่อนแล้วว่ะ
แล้วยังว่า
เนาะเพ็ญเนาะ
เอาในยามโลด
ชาตินี้บ่ได้สนาเด้ออ้าย
โอ้ย ตาย
ชาตินี้บ่ได้ได้สนาวันนี้
เออ ชาตินี้บ่ได้ชาติหน้าแล้วว่ะ เออ
ชาติหน้าก็ชาติหน้าแล้ว
เออ
โอ้เนาะข่อยแต่งรูปแล้วข่อยน่ะ
แต่ใครเพ่งกันจากชาติหนาว
ข่อยเฮ็ด มันมือเว้นเนาะหมู่บ้านเนาะ
มันยังเลยนะคือว่าหลายอย่างอยู่
หืม หน่อไม้เด้ เออมีหน่อไม้
แกล้งสี่คนเนาะทั้งลูกทั้งผัวอิ่ม
โดยเฮาว่าสิเมื่อมกกินเฮาว่าสิบ่แกง
เออว่าจะมกกินลำลาย
หืม
มกลายกันมันก็สิบ่หมดกิน
คืออยากมกโอ้ยมันไหลซื่อมันบ้องมันบักยาว
เออ น้ำไม้ไผ่ในยามนี่แซ่บอยู่
แบบ หน่อไม้ไล่
เออโอ้ยที่ออกแหละ
ไม้ไล่ อืมแหนงมันแหนงไฟใหม่
ที่แกงเนาะ
โอ้ ป้าเครือหมักบวบลุมขึ้นหังอันนั่นแล้ว
โดยนั่นแหละสิไปตัดขางไงได้นะ มาเห็ดขางมันเด้อมาพี่น้อ
โดย
เด้อมาพี่เด้อแม่มันได้ก่อน
โดย อืม
เจ้าอึกระทึกนึงนองอยู่เนาะ
อืมอืมอืม
คนเดียวเนาะชนะมันก็นะฮะ
โดย
ปลูกมะพริกแดกกันไปน่ะใส่ปุ๋ยหมดเลยคำๆก่อนใส่ปุ๋ยมันมากเลยชิ้นบ่ซื้อกินแล้วมันนี่มันแพงโพด5,000กะซะนี่แหละนางกันจำเจ้าชื่อได้เนาะเดียวนึง
แม่น อืมอืม แม่น อันนี้เจ้าปลูกนี่เดือน12ได้นี่ ได้กินนี่
โดย ได้กินอยู่เนาะ
อืมแม่น
ที่ปลูกเนี่ยบ่ได้กินดอกสิบ่หาทำ
อืม ปลูกพอได้กินบ่ได้ขายก็พอได้กินเนาะ
เออพอได้กินแล้วนะพ่อบ่ซื้อมานะ
นะ แม่นหมักพริกหมักเขือ
ซื้อแต่ปลาแดกกับไปนัวจบ
แม่น
แบบนี้บ่ไปซื้อ
มะเขือก็มีอยากก็ซุปกินเนียนกินเนาะ อ่าๆว้า
ขอจะมีข้าวกินนะล่ะ
โดย
มีคนแต่ข้าวที่ว่าเพื่อนหลังนี้สองสองเนาะ
เด้ โดย ป้าสีเหือนงามเว้ย
มันก็บ่เปื้อนเนาะ
อืม
อยากหยอกผู้ป้าว่าขี้ลายผู้ป้าให้
เอ้อ <laughs> แม่ว่าหยอก
ป้าว่าเจ้าตีเป็นแท้ๆเนาะว่าบ่ขี้ลายโอ้ยอีแม่อีจะว่านั่นนะคะอีแม่เพ็ญ
เออ เออ เออ
ก็งามมาได้เนาะคือสิว่าได้เลยลูกฉันมีกระเพาะอยู่แล้วลูก
เออ แบบว่ามือดำเฮาไปบายมันก็บ่เห็นเด้
เออแม่นความข้าวในมันยังเปื้อนก็เปื้อนแหละนาง
เออ เออ คันขาวแล้วก็มือเฮาไปลูบแล้วก็เปื้อน
บ่มักขาว
อืมคันเฮาบ่รักษาอีหลี
บ่ได้ได้เดือนสิไปกวาดเดือนบ่ได้นางสิกินหยัง
อืม แม่นแม่น
บ่ได้
กวดเทือน
มาแรกนี่เขาเคยแล้วก็ละนั่นเด้
อืม
ละแล้ว
เออผู้เทกันเปื้อนเรียบร้อยโอ้เราว่าเบิดเก้าสอบแล้วว่ะ
โดยอันนี้ ผู้ชูงๆอะแด่
อื
ไว้ที่ได้ทาสีนะเราเฮ็ด
ม อืมอืมอืม
เราทาไว้ได้บ่ฮอดชั่วโมงจ้ะ
เพราะ ลุงยาวลุงอันนั้นลุงยาว อิหยังล่ะ
อันนั้นไอ้แม่บุญเลย
มาให้แม่บุญ เอออ่ะขอบใจขอบใจ เออ
มันยัง
มาเด้อ
มันยังไม่แค่นะไผชื่อไอ้แม่บุญ
เพิ่นมัดผม ป้าเพิ่นหยินเป๊ปซี่มาให้แม่มากินเด้อ
เออบ่ล่ะเข้าใจบ่เป็นหยัง
ขอบใจขอบใจแม่ให้เงินไปซื้อมาหยินให้แม่กิน แซ่บอยู่บ่บาลี
แซ่บหวาน เย็น
อ่า ชื่นใจว่าติ โอ้ฝนสิตกอีกแล้วเมื่อ
โอเค
คืนนี้นั่นที่ข่อยเมื่อคืนนี่พลึกอยู่แล้วพ่มผลพ่มผลนี่อยู่พี่เด้
โอ้ตอนที่เจ้าเมื่อฝนตก
เออพ่มผลแห้งอยู่วัดผู้ชิมพี่
เออแม่นบ่
แดงสบายดี
ข่อยตูดเมื่อเช้าอยู่ผลเช้าอยู่หม่องครัวน่ะบ้านใหม่มันสิบ่เรื่อง
ยังไม่คิดก่อนเนาะบอส
ขัวดำมันนะนะ
เออ
ตอนมาชกงาน
อืม
เออผมกำลังลงแห้งรถ
ฝนแห้งๆข้อยกำลังนั่งกินข้าว
อ๋อ
ฝนแห้งๆอ่ะ
คราวเดียวไปผ่าดับเออ
อืม
โอ้อยู่บ้านเฮาบ่ได้ดับเมื่อคืนนี่
อืม เป็นชั่วโมงแล้ว
สำเร็จเด้ทางเฮือนอัน น้องปูปลาวันนี้เนาะ โอ้โห
เก้าสอบ ไปทำมา10 สอบ
ป้าละเขาย่างเบิ่งในเฮือนจ้ะปะ ขออนุญาตก่อนเด้ออยากเบิ่งเฮือนน้องปูปลางามงามเข้าก่อนเด้อปาลี จ้ะ เปิดไฟด้วยล่ะมันสว่าง เฮ้ย ไฟดับบ่ลูก เปิดจะใส่ก็ได้นะมื้อนี้แหละแม่บ่เข้าห้องจ้ะดอก โอ้สะอาดสะอ้านผู้ เตียงก็เอาขึ้นมาเทิงเลย ห้องรับแขกว่าตัวนี้ <laughs>
ฝนตกได้แบบขนาดที่เขา
เถื่อยามหนาวเฮากินข้าวอยู่ในก็ได้เนาะลูกเนาะ ผู้ห้องน้องปูปลาจะนอนคนเดียวบ่ลูก มีหมอตัดไฟอีกเฮือน้องปูปลา งามเบิดผู้ ขาวสะอาด
เออพวกแกแล้ว
นี่ ฮะ สิล้างตั้ง โอ้ล้างรถเด็กขามัน
ป้ามันนี่ขึ้นแล้ว
ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนลูกเอ้ยจังล้าง
มาแล้วป้านี่มาแล้วนี่นะเฮ็ด
โอ้
อ้าวเนาะ
ตีนมันเปื้อนนี่เมื่อวานนี้ครับ
โลพ่อมันสะอาดเลย
โดยสะอาดเนี่ยได้สิงามก็เฮ็ดเอาลูกเอ้ย นี่โอ้ โอ้แล้วสิเฮ็ดหยังบาดนี้
เอาไม่
โอ้มาโทษมาโฮมให้เรา พี่ คักคักโอ้ย เดี๋ยวเด้ไปทางใดได้สองคนนะเฮ็ดหยังนั่น โอ้ปัดกวด เออ
งัวเธอว่ามามันถือ
ห้อยหยังห้อยหมา
มันเหยียบสองเถื่อ
<laughs> มันจากลองบ่ อยากทดลอง
คือเดี๋ยวพยางมาเขือโลก
คือว่านอนคืนในว่า พักตู้ที่นี่ขายว่า
ลมแห้งบ่
สงสัยจะล้มอยู่มัน
โอ้โห
วันนี้มาละไข่
ขายไข่เจ้าแพ้เจ้ายิ้มมันจะระวังเด้อ จะไปหาขอทุกคนอื่นเจ้าเอง
ถือผ้ายาวข่อยเด้อติ
เออจะลองดูคนจะนอนคนข้างเนาะ อ่า
แล้วเราขุดไว้แม่อ้อแอเด้
เออ เรา
โยขึ้นดูมันก็ชอบอยู่
เออ
ไอ้จอยมาย่อมอีแม่ไหลอยู่
ไม่ได้ว่าไหลคุณยันผ้าพันหัว ให้ใจหัว
บัดไม้ดีบัด
อยู่นี่สิซ่อมอยู่ในหัวนี่
เออ
มาเฮาเกินหรือว่า
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเขาจองน้ำตู้ยายยี่ยี่ยักอยู่เห็นน่ะ จะเฮ็ดได้เป็นเอาพันหัวจะได้
สอง
นั่นแหละจะดึงหัวเลยจอย
ฮะยังเหรอ
สองทางประตูทางออกมันเขาป่องน้อย
มันมีหูอยู่หูซองติ โอ้โห ว่าหยอกกันไปแหละมันจังม่วน
นอนไปนอนมาว่าอยู่ในสวรรค์ว่าอันนั้นบ่แม่นได้นี่ว่ะ
หึ
นอนได้นางนอนคิดว่าเออ ตื่นขึ้นมาอยู่ไสนี่ว่ะคิดเองเด้
คิด
คิด เออพ่นสีโอ้ยกูนึกว่าสวรรค์ว่ะ
ฝันบ่หรือว่าได้ได
บ่คิดเองพันนั่นแหละ
<laughs> เฮาคิดว่าเจ้าฝัน
บ่ คิดเด้
พันแล้วก็คิด
เออแล้วก็ตื่นขึ้นมาอยู่ในไสนี่ว่ะนะคิดเอง
เออ
เออคอยอยู่ในพ้นสี คอยนึกว่าอยู่สวรรค์ว่าไปว่าคนเดียวอื่นคนเดียวเลยนะ
เอ อเว้าผู้เดียวเออผู้เดียว
บ้ากูได้อยู่พ้นสีเมื่อวานเนี่ยเป็นบ้าแล้วว่ะ
อยู่เมืองสวรรค์
เออบ่แบบว่าคิดได้นะว่าอยู่พุ่นน่ะเด้
คิดว่าอยู่สวรรค์
อยู่ในบ่อนนี่ขยะนั่นแหละเออ
คิดว่าอยู่ของเก่า
โดย แบบคนนั้นเนาะนั่งแบบคิดก็คิดเนาะ
โดย
แบบหัวเมื่อว่าบ่กูดีอยู่ใช่ว่ะ
ได้เฮือนหลังงามสิก็ยังคิดอยากไปอยู่หมองเก่าอีกอยู่บ่
อยากหาคิดอยากไปหาเหตุการณ์เหตุงานกินได้นาง
เอ ออยากเฮ็ดงาน
โดยแบบคำอยากมานะอยากมีเงินใส่ในมือตัวเองอะนะ
อ๋อแบบ
นั่นน่ะนะล่ะเออบ่แม่นว่าคิดแต่ว่าให้เพิ่นส่งมาเนาะ
เออ
บ่ได้ว่าหยังบ่ได้เพิ่นใส่ให้กินอย่างนี้ก็สาธุแล้วล่ะเอ้ย
เออแบบว่าเฮือน
แต่ว่าเฮาจะได้ส่วนโตได้ล่ะ
อืม
เออน้อยหนึ่งก็จะเป็นของเฮาเองเนาะ
โดยคิดอยากไป
คิดในใจตัวเองนะ
คิดอยากไปเหตุการณ์
โดยเฮ็ดหยังก็ได้นะล้างถ้วยล้างบวงก็ได้เนี่ยเอื้อยนะ
อืม
ขอแต่ไปทำงานน่ะนะ
แบกไปไสอันนั้นเออคิดอยากเฮ็ดเวียกเหตุการณ์แล้วเพิ่นเฮ็ดเฮือนให้เฮาก็พอได้ใช้เนาะ
แล้วลูกก็มันก็ใหญ่แล้วเด้
แม่น
แต่ว่าชนะเพิ่นกันแนมได้ตอนกลางเว้นเนาะ
โดย
คำแล้วก็เอื้อยก็ขี่รถมานะคิดอยู่ในใจตัวเองนี่แหละ
โดย
ได้หรือน้อยก็อยากเก็บแด่ล่ะเออบัดละจะเป็นมาเด้
โดย
บ่แม่นว่าสิอาศัยแต่เพิ่นเนาะเพิ่นให้จังนี้ก็สาธุแล้วนะเอ้ยนะ
โดย
คิดคนเดียวนี่แหละ
เออๆหาคิดไปบ่ผิดดอกคนเฮามันก็ต้องมี
โดย
ความคิด
ผัวเฮาบ่มีแม่นบ่นาง
โดย
ให้เฮาใส่จังบ่เฮาหาเองอะนะ
คนเฮาก็มีความคิดทุกคนนั่นแหละ มีสิทธิ์คิดเบิดทุกคน <laughs> เนาะปูปลาเนาะล่ะ
ก็เพิ่นให้อยู่บ่ได้ประมาทอยู่เนาะแต่เฮาก็จะได้ส่วนเฮาแด่เด้นาง
โดย
เก็บนิดเก็บหน่อยได้นางเพื่อลูกใหญ่เด้คิดในใจตัวเองนั่นแหละ
โดย
ซ้ำบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจะได้ก็สาธุ
โดย ดีใจแล้วได้สำนี้ก็ได้เนาะปูปลาเนาะ
โดยได้เฮือนบ่ว่าหยังเลย
อืม
แม่ลูกเด้เพิ่นอยู่เฮือนนี่เพิ่นเกี่ยงออกเด้แม่บ่ให้ตากแดดเด้
อย่าออกตากแดด
เออบ่ให้ไปกับน้องแม่ลงป่ากันมาหัวพี่มื้อนั้น
<laughs> พากันไปหาเฮ็ด
คนละบอกน้องว่าอย่ากินหลายสมตำนะลูกกินข้าวหลายๆมันจังได้อ้วนคือป้าได้หน่อยหนึงนะมานั่นนี่ล่ะกินหลายๆเด้อลูกว่านะ
อืม
บ่แม่นเขาอยู่นำตายายเขาว่างั้นเขาสิ
แม่คือจะเป็นน้ำขุ่นนะ
บ่เกี่ยว เขาเคยอดแล้วผมเขาเคยมีเงิน เขาอยู่นำอีตายนายเด้นางเอ้ยเห็นเขาแต่น้อยได้
โดย
แพงมันอยู่ลูกคงอีแหม่มนี่
โดย
เฮาหูเสียสายกับเจ้าผู้
อืม โดย
เลยพระโอษฐ์แล้วมันก็เป็นคนจ่อยได้บาดนี้ หิวบาดนี้
แม่ว่าคิดตะกี้เด้ ตะกี้เนาะ เฮาไปขายถ่าน แล้วเราก็ไปเก็บกระป๋อง บัดคิดว่าเห็นกันแล้วกินข้าว แบบกินข้าวนี่ เอ้ย แม่กินข้าวกับน้ำตาล
เออ ตอนพ้อกันบ่
กับแจ่ว
พ้อกันตะกี้บ่
พ้อกัน
อ๋อ เจ้าน่ะไปขายถ่าน เอื้อยเมน่ะไปเก็บกระป๋อง โดย แล้วไปพ้อกันบัดนี้
โดย เอ้ย แม่กินข้าวกับน้ำตาล เฮากินข้าวกับแจ่ว
เออ ก็ดีละ ผู้หนึ่งกินเผ็ด ผู้หนึ่งกินหวาน
กินหวานเนาะ ไปทอดไข่แล้วก็ใส่น้ำตาล แต่เราว่าคือหมดตุ้ย เฮาบ่ฮู้
โอ้ย มันกินล่ามคาบนี่แหละ น้ำตาลค่ะ คนมันจ่อยเนาะ เฮ็ดจังได๋ก็บ่ตุ้ย
ต้องบ่ ต้องซักยาบำรุงเนาะ
โดย
ต้องกินยาบำรุงแด่
โดย
มันจังได้ส่ำนี้ก็เนาะ ส่ำนี้ก็พอดีงามนี่ เพิ่นมันมีเนื้อมีหนังแด่
ซุมื้อนี้เขาฮอดบ่อยากตุ้ยค่ะ เว้าเรื่องนะเด็กน้อย
บ่ได้ บางหลายก็บ่งาม
แม่น
คิดว่าเฮาเนาะ
โดย
40-50 ยังบ่จ่อยได้นี่เอื้อยนี่
จักโลเจ้านะ
อันนี้ใหญ่ 49 พู้น
โอ้
แต่อันนี้ใหญ่ได้นะ ของข่อยได้ลูกหลายเด้
โดย
ใหญ่
บุญได้จักโล
บ่เวอร์ออก
แม่บุญบ่ได้ แม่บุญบ่ได้ติด แม่บุญบ่ได้ติด
บ่ พอดีงามเพิ่นพอดี
โอ้ เฮาก็คือกันนั่นแหละ
เออ บักใส่จะตีนเพิ่นจะขาว
โอ้ มาไกลเด้ซะ
เคี้ยวได้นะ อย่าว่าคือสะบุญบุญนาเขาบ่ดูเด้อ มันยังน้องบุญเจ้าก็บ่ใช่ เอ้ย เอ้ย เล่นน้องอึดอัดเด้ เห็นเลยว่ะ อึดอัดพอตายแล้วเนาะ เราอ้วนเด้
โดย
สะบุญนะ
แม่บุญพอดีงามบ่
โดย
สะบุญบ่นานแล้วบ่ว่า
ฮ้อนคือ
งาม
โดย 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 อ่ะ ซั่นมื้อนี้แวะมาเล่นนำอีก มาเห็น โอ้ เห็นเพิ่นย้ายโต๊ะขึ้นก็ดีใจ ว่านี่จะเอาขึ้นอยู่หั่น ไว้เพิ่นเห็น โดย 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 หายากแล้วเงินคำกำแก้ว
นัวกับปลาแดกนี่หมดแล้ว 40-50 น่ะนางลงตลาดนั่นเลยนะ
แม่น
คล้ายๆ แต่ว่าครอบครัวน้อยเนาะ
โดย แม่น แม่น อ่ะ ซั่นเฮาสิกลับเด้อ มันสิค่ำเด้อล่ะเด้อ มื้อหน้าสิแวะมาเล่นนำใหม่
เอานาๆ ดอกว่าตุงุ่มนาง
ฮะ มันหยัง
มันแดง มันอยากดำนะ
มันแดงบ่หน้าเฮา
งามได้ แต่ว่ามันแดงงาม แต่ย่านมันซ้ำอะนะ และเอายากได้นาง เคยเป็นมาแล้ว
บ่ โดย โอ้ย ขอบใจหลายๆ เจ้า แฮงงาม โดย สบายดี ดีใจนำเฮือนงามแล้วบัดนี้
โดย
พี่น้องเอ้ย ผู้เฮือนน้องปูปลา โอ้ โต
ก็อยู่แล้วนะ แต่อยู่ขยะยังอยู่ซ้ำนี่แหละ เอา
แม่น แม่น แม่น
มันใหญ่มากอะ
งามงาม พี่ งามแล้วปูปลาเอ้ย กลับบ้านกลับซองก่อน แวะมาหาน้องเพิ่นอีกมื้อนี้ จังใดก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ขอโตก่อน โอ้ ลำไกลแฮงงาม เออ ลำไกลๆ ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอโตอำลาพาจากก่อน ก่อนสิกลับก็สิเลาะรอบๆ ก่อน สำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคน ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา ขอตัวอำลาพาจากไปก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ถ้าว่าในคลิปนี้เฮาเว้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสำบายดี